เครื่องปั่นเขาบาลีค่ะนะไทยใส่ตั้งแต่หาชิป,ปีโกอนจย่สินะพี่โด่งเอ้ยมมวให้คนตื่นเต้น,ตนยังไงสมาหอมแถ่เห็ดปวกเฮ็ดเองเนี่ห สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สองนั่งหน่อยซาลาวเนาะเ <c oughs> มื่อนี้ดีกะัะชิพาทุกคนมาหล่อทงไฮท,ทงนาเนาะ <c oughs> เปิดคลิปกับน้องงัวน้องควายทุกคนดีกรถ่ายคอนเทนต์ไปแล้วน้อยนึงเนาะอ่าถ่ายติกตอกกับคน <c oughs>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  โอเคจ้าเดี๋ยวดีจะพาทุกคนมาเบิร์นทงนาฟังให้เนาะตอนนี้กะเขากําลังยุบานดีเขาเอินว่าเขาม่านเนาะทุกคนเนะาะทำอีทดีกรว่าสิหาถ่ายคอนเทนต์แบบว่า ไปเบิงพี่น้องไปพาไปเบริงรถเกี่ยวเขาอะนะแต่ว่ามันบท่านไหนเกี่ยวเนาะอยามเนี่ยเนาะดีก็เลยว่าเห็นทุ่งนาเอ้ยดีก็เลยว่ะไปถ่ายเอาทุ่งนาไปถ่ายเอาเอ่เขาแลยยานีว่ามันซ้ำได้แล้วเนาะทุกคนเนาะและฟังไทยเขาอื่นมาจังได้เดียวดิที่พาไปเบิงเนาะโอเคจ้าฝากก่อนเสียเขาไปเบิงคลิปดีก่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดีเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิเห็ุคลิปต่อไปในเด้อ มือนีก็คือเป็นมือวันทีด้วยทุกคนดีอาจจะลงคลิปสาไปจากสมุว่าดีคลายไทยมือนีอาจจะลงมืออืน่นอย่างเสียนะทุกคนเพราะว่านิดมันสาแห้งกะบโบหูว่าเป็นยังนดีกับโบคอยหูเหลืองอินเทอร์เน็ตทางฟังไทยเนาะดีก็เติมไปเดือนหนึ่งสี่ร้อยเนาะสี่ร้อยบาทแต่ว่าดีใส่นิดแบบเปลืองแห้งทุกคนเลยคนบบกลุ่มเดือนสนใดที่ว่าดีเติมนะแบบมาสิ ตัดความเร็วบโบยยังทีว่าเขาเอิญนนั่นแหละทุกคนกะเป็นกําลังใจให้ดีในเด้อเดียวดีสิพายางไปเบิองนี่ทั้งลังค่ะนี่แหละเนาะอันนี้ขั้วที่เพิ่นทั้งไหวเนาะเพิ่นมแ้งออกไปโอเคจ้าฮัลโหลฮัลโหลนี่หน่องเป็นตะหากแข็งโบท่านเลยเทาได้นี่ยังไงโอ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 ยังไงน้อยหนี่นี่ฮัลโหลฮัลโหลไปโบไปยางทุ่งหน้า คันพาเพิ่นนปอย่างทุง่งนานำเด็กะเขาเบิ่งเลยแล้วพี่น,น้องเนาะโอเคจา้าไปลุยกันเลยเบิ่งข้าวกันอู้ดเขียวงามอีดีพี่น้องเลยเขางามงามพี่น้องเลยเขากำลังออกห่วงแมบ่บอกพี่น้องเอิญแบนนบนี้บ่สวยมากๆเลย โอ้ตะวินกับแบบกำลังแดดแห้งนี่ทีบานดีเอิ่นเขากำลังมา่านมาพี่น้องเนีะนี่ยกำลังมา่านกำลังถอกงามอีกทีพี่น้องเล้ย ลมโวยโวยโย,ยืนใจลอยคิดหัวผูเมาบางริมโค้งเอาว่าแมนเนาะมือเปนเพลงเกี่ยวกับเขา <c oughs> น้าแห้งพี่น้องเลยโอ้ยอากาศดีแหง้งพี่น้องทำอีดนั่นทำอีดดีว่าสิบนยางมาไดพอพระมามันยังแดดอยู่นะแต่ว่ามันเป็นโหมเนาะแดดก็โบ้แห้งปันไหน,น ตอนนี้กะสีมุ้งแรงพี่น้องสีมุ้งแรงมันกะคือคือแดดแต่มันบบฮหอนนะนะอากาศดีดีช่วงนี้ทังบันพี่น้องฟังไทยหันเก้วเข่าแล้ว่พี่น้องแถวแถวทิวทัศน์ผ่านมานี่บบทัาไในมีบอลเกี่ยวกอนแลกดีหันตั้งใจว่าสิมาเบิ่งรถเกี่ยวมาเบิ่งแบบว่า มาถ่ายคนถิ่นมาเบิงมาเบิงฟังไทยเขาเกีียวเขาเกียเ่ยวนานนี่สิเนาะแต่ว่าโบเห็นเนาะโบมี่ทันนด้เกีียวปาก็ะไลายเลยเนองนางเบิงป้าเดี๋ยวมื่อนี่คือยางสิพายางไปเบิงเบื้องน,น้านเนาะ แต่โหซืึกวาหญหยามันลายหนอยอยู่ฟังไทยนี่เขาวานเอาเนอะอวานเขาวานวานวานหล่ะกะเขาเอารถไทยทำมากรุบกรุบฮะนะแต่เข้ากับโปยเลยตัวมาเขาก็จังตัดตัดหยาฮะนะเลยบ่ะแม่นตัดใบเขาเพราะว่าฟังไทยฟังเล่าเนาะดีดีบ่เคยเห็ดหน้าเด้ฟังเล่าดีบ่เคยเห็ดหน้า ดีก็มาเบึงแต่แตฟังละฟังไทยส่วนฟังเล่าหูแบบขาวๆก็คือดำเอาเนทุกคนเนาะดำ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 ,ดำ,ดำแล้วก็บ,บริแตักแนวนี้นนทุกวันทุกคืนดำเอาล่ะกะหอดเวลาเกี่ยวนาะเวลาดำแล้วปุ๊บเนี่ยบริเฮนยังเลยด้ฟังเล่าฮะบัดว่วนหอดเวลาเกี่ยวใส่มือเกี่ยวพี่น้องอบ,บางพื้นที่บางพื้นที่ก็มีอยู่รถเกี่ยวแต่วันโบราณเนาะอยู่บ้านดีบางพื้นที่กะ เกีเ่ยวอ่โรด,ดเกี่ยวแต่บางพื้นที่เอามือหี่เกีียวเกี่ยวเกี่ยวเกีียวเกี่ยวเรียบร้อยเบิดแล้วกะเอาเวลาเขาหงยเนาะนนนกะเอาไปกองกองกองไว้ก,กองไว้ล้วกะกองไว้ล้วกะเอารถมาปั่นเขาดีเคยเอาโล่งนนเนาะแบบว่าเขากะิถ่วงเครื่องปั่นเขาบานดีคะนะ ว่าอยู่ไทยใส่ต่างแต่หาสิปิกกรสซิเมนเพราะว่าดีมาอยู่ผีดีโบคอยเห็นแบบวเข้าปันไม่แบบปันเขาอะนะมีตั้งต่ใส่รดเกียวและเมด็ดเม็ดเขาหาันสิเป็นเมด็ดเป็นเมด็ดออกมาเสร็จเซกอบเลยแมนบอกพี่น้องแต่อยู่บ้านดีหันต้องไปปันกนเนาะเกียวเดี่ยวจังใส่เครื่องปันแ้วกระจังใส่กระสอบแล้วยังเอาไปขืนเล่าจริงีินะทุกคนแล้วก็แล้วกะ็แ,ะกะแบบ ยังแต่ว่าบเลตาอยู่บ้านดีฮันพรเหตุแบบนั้นแล้วฮันบเลตาเขาเิ้ยงแต่เอาเขาขึ้นเหล่าเลยแล้วก็จังไปสีไปซสีมาก,กินยังพีอ<ะ>นาพี่น้องเนาะดีก็มาเบิ่งวิธีอยู่ฟังไทยเนาะวะเออ,อยังสันยังสีฮ่ฮะนะเขาเหตุหน้าร้ายอยู่ฟังไทยนี่ร้ายแต่ว่ามันง่ายกลัวแต่สําหรับอยู่ทางฟังเล่าเนาะเขาว่าทุกเหตุหน้านั้นทูกถุกอยอนว่าไดมาไทยไดมาดำดำเหลวก็ยังโลเกียว แต่อยู่ฟังไทยเพตั้งแต่มีฝามีฝนม,มีหนามเมียงวานาวใส่รถดเนาะไทยกะใส่รถดไทยไงอยู่บ้านดีหันบางพื้นที่กะใส่ขั้วไบางพื้นที่กะใส่รถลดไทยเดินตามอุบตะนะทุกคนรหลดไทยหน้าเดินตามนะนะเกือบจะว่าทุกบอลใส่ไทยหน้าเดินตามเลยละกะมาดำระดำมันจากดำแลกแมงมาเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวแล้วละกะเพืเ่อ,อะจะเอาขึ้นเหล่านะ มันไล่ขันไล่ตัวเนาะฟังเล่านี่ดีผมซื้อว่าแบบสบายสบายได้เขาเหตุการเกษตรเนี่ยคันเขาใส่ตลอดอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะโอเคเดียวดีพาทุกคนรเป็นยางเป็นเบิร์เทาเบิร์นะยางมันอาจจะร้ายเนาะแต่ว่าเข่าหันกะงามๆกำลังถอกเนาะมันเข่ากำลังถอกเมื่อกลืนผมซื้อแบบมันงามแทีงกันนะทุกคนวาย ฮัลโหลโอ้ยแดดแดดอยู่แต่ว่าเบบดีอยากได้ฟิวแบบมาอากาศดีๆแบบเนี้ยนะใส่หมวกก่อนเอ้าฝนตกมาทั้งแดดทั้งฝนพี่น้องทั้งแดดทั้งฝนเลยดีลมขี้ตุ่ม ท,ทุกคนเข่างามแหงอีดีรอทุกคน,นเลยแถวฝั่งนี่ฮะมนกับซีมี่บอลงามบอลิีลายนะทุกคนเนาะแต่ร่วมรวมแล้วก็คือแบบงามเขากําลังถอกเนาะยูเซวันสิบงามว้าเนาะเขากําลังถอกเขากาลังเป็นห่วงนะอุ้ยทุกคนเลยเห็นบอนี่แต่เตงาม ไทแล์เขางามแห่งจ no no> euh. ิ้งน้อยกับพ่อเหมาเนาะนี่นี่บอลนี่นี่อาจจะพ่อเหมาแล้วเนาะนี่นี่ทุกคนแบบบอลสูงบอลต่ำแต่รุ่นววมหมนมันงามนะทุกคนเลยนี่นี่ไม่ต้องว่งเขาได้กรุกีเดกระดานทุกคนไม่ต้องว่วงเขาได้นี่แบบนีเ็นบอลเ็นบอลนี่นี่ ว่งเขางามงามพี่น้องเลยบานพี่น้องเกี่ยวเขาแล้วบ่แถวเขตได้ในอันในอุบลนี่นะทุกคนไทเกี่ยวเขาเหลี่ยวบอกดีนี่เด้ดีสิไปหานาไทยแบบดีอยากเบิรงรถดเกี่ยวเขาเบิรงรถแบดปับันเขาฮิซังหาทุกคนพอได้ลงส่งดีเนาะดีมากมากได้หันเด็บดีโลถามมือที่แบบว่า พุ่งไปได้ดิคนไทยเขาจะเกี่ยวเขาเวลาพักเบียกดีสิได้ไปถ่ายสินะสวยงามมากพุ่งนาไทยเลนสะอนเขางามนะพี่น้องเนาะราคาเขาเป็นยังไงเนาะ ่วนนี้เขาเขาประธานในเกียวรายหนูพี่น้องเนาะว้าวมีปลาไม่เอ่ยมีปลาไม่เอ่ยบูสงจิงนีน้ำนิ่งเลยลานมูดีเนาะทีวาสื่อเขานี่ตอนนี้ก็ยังประธานด้เปิดสื่อเพราะว่าเขาปรทนานในเกียวลายนะพี่น้องเนาะมันก็นอาจจะหย่อน เขาเพท่านใหญ่าเขาเพราะท่านี่นนแหละก็เลยยุดสือ่อก็เลยโลเขาเกี่ยวฮนะน่ะพี่น้องไข่เห็นเด็ดปวัวไข่เห็นเด็ดปัวพี่น้องไปเห็นน้ำข่อยยู่โบนี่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 เห็ดปัวพี่น้องไข่มาแต่จะรีวิวทงหน้าไข่ก็มาเห็นเลยไข่ื่นเต้นสุดๆเพราะว่าขวากำลังเคยเห็น รลบ้ลยส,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 สิค่อยคย่านค่อยเหยียบดิเดีแตวว่าแด่ว่าค่อยสิพยังยามยอ้อ้ทุกคนมาตือเต็ดแบบเดบเข้ามาเคยเห็นนะนะเข้ามาเห็นโดนเลวอ่าจังอีอยางเข้ามาเห็นอยู่ฟังไทยได้หนึ่พี่น้องมันมเดยเมี่อวานดีจริง พี่น้ทำไมเราโชคดีขนาดนี้เนี่ยทำไมเราโชคดีขนาดนี้เรคิดว่ามันเบิร์ย่ามเฮตดแล้วบุคิดว่าจะค้งจิตมาได้ สบายหอมแถเ่เห็ดปวกเห็ดเองเลยหอม,หอมโอ้ยขวดตื่นเต้นที่น้องขวดตื่นเต้นแห้งย่างอีกอย่างอีกนี่ตัวจุมจ่มๆก็มีเลยที่น้องว้ายตัวเป็นแหลม,มเป็นจุ่มๆนี่ลายดอกขนาด có wow, chị ở tủ bàn mô hình ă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 n như hình này mô hình hình ăn mô hình ăn mô hình này ยังร้ายอยู่พี่น้องแต่ว่าดีสิบไ่ได้เอาเนะอพอมันหน่อยเกินไปนะพี่น้องปลามันใหญ่ค่ะให้มันมีแบบให้มีโอกาสได้ใส่ชีวิตแน่โอเคพี่น้องพี่น้องเฮ็นเฮ็ดปวกอีกแล้วคอยเห็นเฮ็ดปวกอีกแล้วพี่น้องปลาผมขอยจุ่ยจุมจุน้องอันนี้คือมูเลก็กนาออันนี้คือมูเลกที่คอยเอา พี okay. om, <player> ่น <ills> ้องมันมีข่อยยากรโอเคเดี๋ยวข่อยสิพาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวขอยสิบหาเมืองปวกเฮ็ดปวกเห็ดปวกที่แบบข่อยบ่ฮู้ว่ข่อยเห็นตั้งแตดดนนานมาปานได้แล้แบบว่าข่อยเคยเห็นแต่อยู่บ้านแต่ข่อยบ่เคยมาเห็นอยู่ฝั่งใกล้พี่น้องเออข่อยเห็นหมูแหลกมูทอมอิทน่ะหมูนิดหนึ่งต้นนี้นี่ข่อยเห็นแบบหมูใหญ่แห้งพี่น้องบ้านพี่น้องมีเห็ดอยู่บ่บ้านพี่น้องมีเห็ดคือแถวนี้อยู่บ่นี่ป้าพี่น้องออ ยังโบว์บัสยังโบว์บัสนี่อ๋อพี่หน่องห่วยแรบบข่อยตื่นเต้นแห้งเด้อย่อย่าสวัสดีเว่อวางอลังการเด้อพี่น้องเอ้ยมัวให้ข่อยตื่นเต้นจังเลยเต้นมูแบกยิ่งใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ไทยนี่เอยเห็นเขาขายเบิด์ตปีบิดสาดแต่ตอนแรกเอยคิดว่าเขาปลูกอ๋อ,อที่จริงเ่ามันมีเนาะทุกคนเนาะที่บ้านพี่น้องเกิดอยูโบเห็ดปวกเงี้ยนี่พี่น้องเลยโคบคิดว่ามันสิร้ายขนาดนี้พี่น้องเว้ยโอเนี่ยากเก็บเห็ดตันเด้อพี่น้องสารล่าพิสูจน์ดีเถอะนะไหนขหัวห่องจะฟ้องอีก ดอกจุ่มๆก็มีพี่น้องดีใส่สมใส่สมปาดอรุณ chín mươi bảy, hai mươi, hai mươi hai, hai mươi ba, hai mươi bốn, vào đi พี่น้องป้าพี่น้องคอยม,มีคำใดสิดวเนอกจากคำว่าดีใจดีใจแบบสุดๆเลยเนาะพี่น้องมากินแกงเห็ดปวกซาลา,าเด้อเหมือนเด้มเด้อได้จะมีละเดี๋ยวคลิปนี้ก็ดีสิขอรตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายพอกันคลิปหน้านเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ดีคนนี้เด้อฝากเป็นกำลังใจให้ดีเพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบายขอบใจทุกคนที่เขามาเบิร์เขามา,า,มาติดตามดีเนาะบายนกเขา